แบบนี้ไหมจ๊ะ
ไอ้คำว่าคนอีสานหาผัวฝรั่งเพราะขี้เกียจนะ หาผัวฝรั่งเพราะอยากรวย หาผัวฝรั่งเพราะไม่อยากทำงาน ฟังเด้อคอมเมนต์นี่นะ ภาคไหนเขาก็ได้ผัวฝรั่งกันทั้งนั้นเนาะอยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่การสู้ และเมียฝรั่งนะขี้เกียจนะต้องยกให้เป็นบางคนเท่านั้น ส่วนมากที่เห็นก็มาสู้มาลุย มาทำงานมาหาเงินช่วยเหลือครอบครัวกันทางนั้นพอเอ้ยนะคำถามว่ามีแต่ผู้หญิงภาคอีสาน ชอบหาผัวฝรั่ง เพราะขี้เกียจเพราะอยากรวยทางลัด ชีวิตนะมันสู้กำปั้นทุบดินมาตั้งแต่เกิดนะฮะ เนาะถึงเวลามีโอกาสมาอยู่เมืองนอกได้ผัวฝรั่งมันก็ได้ แค่ใบเบิกทางบางคนนะฮะก็พร้อมภูมิใจที่จะมาสู้และมาสร้างมาหาเงินช่วยเหลือครอบครัว เบิ่งภาพเอาความเป็นจริงอย่ามองแค่สมองน้อยๆในมุมคิดของเจ้าของ นะ นี่โลกกว้าง เปิดให้ดูให้ชมว่าชีวิตจริงเมียฝรั่งต่างแดนไม่ได้สวยหรูกันทุกคนไม่ได้รวยกันทุกคนบางคนเขาไม่ทำงานเพราะว่าสามีเขา เนาะมีความสามารถ support ได้และภาระทางเมืองไทยไม่เยอะมันก็อยู่กฎเกณฑ์ของแต่ละครอบครัวแต่คนที่ทำงานนะเขาก็ภาคภูมิใจช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยหนักหนาแค่ไหนเขาก็สู้ทนเนาะเพื่อมีเงินดูแลพ่อแม่ทางเมืองไทยไอ้สิ่งดีๆไม่มอง มองเพียงอยู่มุมเดียว มาดูซิว่าใครขี้ค้านคนอีสานเนี่ยขยันจะตายทำงานทุกอย่างนะหามรุ่งหามค่ำต้องบอกว่าฝรั่งทำไมชอบสาวอีสานต้องว่าสังซีเด้อ นะทำไมเลือกสาวอีสานเพราะว่าสาวอีสานเนี่ย ทนถึกทึนทำงานเก่งหาเงินช่วยผัวได้นะฮะ ไม่บนแล้วก็ดูแลดี นะเพราะหัวใจคนไทยได้ผัวฝรั่งดูแลผัวมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะได้ผัวไทยก็ดูแลเหมือนกันแถมทำงานหาเงินยังจะต้องหาพาข้าวให้กินเช้ากลางวันเย็น นะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟัง เพราะฉะนั้นข้อคิดความคิด ผู้ชายไทยถ้ามองในมุมนี้ยายตอบชัดๆนะ นี่คือความเป็นจริงที่เห็น โลกออนไลน์ที่ทำให้เจ้าเห็นพอเขามาทุกข์มายากอาสมน้ำหน้ามึงยากได้ผัวฝรั่ง เขาเล่าให้ฟังคุณก็คอยแต่จะสมพอเขาบอกเขาไม่ทำงานก็ว่าเขาขี้ค้านนะสมอง ความคิด ไม่ได้มีอะไร มีแต่อยากจะเหยียบเขาเพียงอย่างเดียวในความคิดของเจ้า บอกเลยนะ เถียงแทนเลย คนไทยทุกคนไม่ว่าภาคไหน อีสานเหนือใต้มาอยู่เบลเยียมเนี่ย มีหมดทุกภาคได้ผัวฝรั่งอ่ะ แล้วเขาก็ช่วยเหลือครอบครัวแล้วเขาก็มาสู้ทำงานทำการ กันส่วนมากเนาะส่วนที่เขาไม่ได้ทำเพราะสามีเขาไม่ให้ทำเขามีเงิน support ได้ นั่นก็เป็นบุญวาสนาเขา แต่จะมาฟันธง ว่าคนอีสานขี้ค้านอยากได้ผัวฝรั่งเพราะอยากสบาย ใจจริงๆ ทุกคนก็อยากสบายกันทั้งนั้นแหละแต่บุญวาสนาน่ะมันก็ไม่ได้กันทุกคน อยากได้ผัวฝรั่งรวยเปย์ กันทั้งนั้นแหละ แต่วาสนามันไม่ได้เขาก็มาสู้ เขาก็มาทำให้ดูนะฮะเปิดโลกความเป็นจริงให้เห็นว่านี่คือชีวิตจริงของผู้หญิงไทยที่มาอยู่ต่างแดนนะต้องสู้ขนาดไหนทำงานอะไรบ้าง ไม่ว่างานนวดงานร้านอาหารไม่ว่างานทำความสะอาดโรงแรมทุกงานนะฮะมันไม่มีคำว่าสบาย แต่มันก็ภาคภูมิใจ ได้เงินได้ทอง ช่วยเหลือครอบครัวนะในมุมเรา ไอ้คำดูถูกหรือว่า มานั่นเขาเนี่ยบอกตรงๆนะเราไม่เก็บมาใส่ใจหรอกแต่ยายอ่ะเป็นคนพูดอยู่นะตรงนี้ ยายก็เลยหยิบยกมาเป็นคอนเทนต์และซ้ำๆย้ำๆบอกความเป็นจริง ว่าคนไทยในต่างแดนเนี่ยฝรั่งเนี่ยภาคภูมิใจเลยนะ เพราะความเก่งความแกร่ง ความขยัน และความอ่อนน้อมนะ ประนีประนอม ดูแลใส่ใจ ถึงได้ใจฝรั่งเฒ่า หมายหัวที่จะไปเอาผัวเอาเมียเมืองไทย นะในมุมมองต้องการดูแล เขามีเงินพอเขาพร้อมจ่ายนะพร้อมซื้อความสุขความสบายของเขามีเรามาปฏิบัติดูแลนะฮะ ในหัวใจ สาวไทยดัง ในยุโรปใน ความรู้สึกของฝรั่งที่เขาเลือก เพราะอยากมีคนดูแล หญิงไทยมีเสน่ห์นะมีความขยัน มีความอดทนนะอดกลั้น อดออม ทำได้ทุกอย่าง ฝรั่งได้เมียไทยมาหนึ่งคนเหมือนได้ทุก แผนกเลยนะดูแลหาเงินนะ <laughs> นี่คือความเป็นจริงแต่มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของตัวเองของแต่ละคนบางคนอาจจะอยู่ในสถานะ อดทนอดกลั้นไม่มีความสุขแต่ได้เงินนะคะเราก็มาพูดกันเปล่าๆด้วยความเป็นจริงแต่ละคนเจอแต่ สาวๆที่อดทนอดกลั้น ฝรั่งให้เงินเยอะๆเนี่ย มองเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตอนมีหนี้ทนได้เพราะจะต้องใช้หนี้นะคะ ชีวิตฉันไม่มีอะไรละขอให้ได้เงินให้แม่ฉันใช้หนี้เคลียร์เพราะหลังจากผ่านพ้นหนี้ ความสุขไม่มีก็จะมาขยับขยายกันต่อไป คำว่าทนนะอดทนอดกลั้นทนอยู่กับอยู่ทนมันแตกต่างถ้าทนอยู่เนี่ย เนาะมันก็ทนได้แต่แรกๆพอนานเข้า ชีวิตฉันเว้ย ก่อนตายฉันก็อยากมีอิสระก่อนตายฉันก็อยากมีความสุขและสิ่งที่เราได้เงินเขามานะฮะ ถ้าเขาไม่มีความสุขฝรั่งก็ไม่จ่ายหรอกทุกคนก็คือแลกหมัดต่อหมัด อยู่กัน4 ปี 5 ปีเราหมดหนี้สิน เรามองแล้วจุดตรงนี้เราเป็นทาสเงินมาเวลาใช้หนี้กันจบในความว่าผัวเมียนะบุญคุณถามว่ามีไม่มีแต่อย่าลืมว่าอย่าเอามาค้ำหัวเพราะเป็นเมีย ก็ปฏิบัติดูแลผัวแลกกับ สามีให้เรานะคะนี่คือจิตใจนี่คือความเป็นจริงในต่างแดนที่เรามาเล่าสู่กันฟังเปล่าๆให้รู้ว่าเป็นยังไงอย่าไปดูถูกคนเพียงแค่ เป็นคนอีสานเพียงแค่เขาได้ผัวฝรั่งเพียงแค่ความคิดเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทุกคนก็ไขว่คว้าหาชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้วในเมื่ออยู่กับผัวไทยมันไม่มีดีทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งทุกข์ เนาะ มันเลิกลากันไปแล้วเขาจะเดินสายมาหาผัวฝรั่งถึงแม้เขาทำงานเขาก็มีเงินนะคะ support พ่อแม่แล้วก็เก็บไว้ดูแลตัวเองนะคะกลับเมืองไทยก็ได้เลิศหน่อยถึงแม้อยู่นอกเราทำงานล้างส้วมก็ตามมันก็เป็นความพอใจของพวกเขา จงยินดีและดีใจไปกับเขาในภาพความเป็นจริง ทุกข์จริงเหนื่อยจริง แต่มันก็คุ้มกับการทำงานอยู่ในต่างแดนอันเนี้ยพูดและการันตีด้วยตัวเองเลยนะคะไม่เคยเสียใจไม่เคยน้อยใจที่ได้ผัวมาแล้วมาทำงานเพราะยายเลือกทำงานตั้งแต่แรกงานคือเงินคืออิสระของชีวิตเพราะมันเป็นเงินที่เราทำแล้วเข้ากระเป๋าเราเองนะผัว ถ้าขอได้ขอ เก็บเข้ามาใส่กระเป๋านับเพียงแค่อยู่กับเรานะคะเพราะว่าผัวไม่มีอะไรแน่นอนทำดีในทุกวันมีความสุข ในทุกๆวันทำดีวันนี้ผลมันอาจจะ คุ้มครองเราพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึงไม่มีใครการันตีได้นี่แหละชีวิตความเป็นจริงฟังกันสัดๆนะฮะ ที่ยายเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ อย่าสู่ดูถูกกันพี่น้องขาบ่ว่าหญิงหรือชายนะฮะฝ่ายชายก็อย่าดูถูกผู้หญิงเพราะผู้หญิงคือเพศแม่ฝ่ายเราก็ไม่ได้ถูกใคร คนไทย ชายไทยนะมีดีมีร้ายฝรั่งก็มีร้ายมีดีมีเลวเหมือนกันอยู่ที่บุญวาสนาใครจะเจอนะพอเจอแล้วจะจบยังไงเนาะถ้าอยู่แล้วไร้ค่าไม่มีคุณค่านะคะก็ทิ้งเหมือนกันนะฝรั่งนะใจผู้หญิงอ่ะแก่งนะเคยทิ้งผัวไทยมาแล้วมาเอาผัวฝรั่งถ้าฝรั่งเฮ่เราก็ทิ้งเหมือนกัน นี่แหละ บอกซะตอบแทน สาวไทยเลย